มึงคิดไงกับการสู้ตัวนี้วะเสือขาวระดับสีม่วงวะมาร์คน่าจะไหวอยู่แล้วไงชาวบายชาวบายสีม่วงอะระดับม่วงน่าจะไหวแหละ
อืม อืม น่าไว้ละมือยิกเลยทีนี้
ลุย เออ
อ๋อสมิงขาวได้เยอะอยู่เนี่ย
เออมาระดับม่วงเลยนะหกอ่า master rank หกดาวม่วงเลยนะ
อืม
โอเคปะ
อืม
มันแพ้ไฟใช่ไหม
เออแพ้ไฟ
แล้วก็เอาไฟไปแล้วกันไฟสู้ไฟ
แต่พรุ่งนี้เข้ามา
มาร์คมีถุงฮิวใช่ปะ
มีมีมี
ถ้างั้นกูจะได้เอาผ้าคลุมไปสองอันแล้วกัน อ่า มีข้าวเลย
そうだな。
สูตรต่อเนาะ วันนี้มาร์คเล่นเป็นอาวุธอะไร
ปืน
ปืนเพียวใช่ไหม ส่วนกับผมก็
ปืนเบาใช่
ยัง
เดี๋ยว
ส่วนกับผมก็ยังเป็น long sword อยู่เหมือนเดิม ไปกันดีกว่า แล้วเหมือนใช่นะ น่าอยู่ในซองนี้ว่ะ
อยากกินรอบนึง
ใช่อยู่ในซองนี้เพื่อนมา
ขอกินอาหารก่อน
โอ้โหแล้วก็แล้วตั้งนานก็ไม่เกณฑ์ อ่าอยู่ข้างในนี่แหละเจอแล้ว
ไม่เป็นไรกินย้อนหลังได้
เนี่ยอยู่ข้างในแหละเจอแล้ว มา ผ้าคลุมหิมะใส่กันเลย เพราะว่าเราต้องใส่
ปิงแม่งนี่มา กินก่อน
มาย่างร้าน
มาละมาละ
มามามา ตัวเนี้ยตอนกูเล่นมาใหม่ๆอ่ะกูแทบสู้ไม่ได้เลยเออ
ระวังทำเลย
โอ้โหแล้วหิมะ
หาหมอเก็บ
เออ ลากมาข้างในได้ปะสู้ เออ ฮิวไม่มี ไม่มีบอกฮิวนะ มา สวย
มง
จำมงเลยเหรอ
ใช่จะมงเลย
ระยำครับผมต้องระยำ ว่าตรงนี้แหละจุดที่น่าสู้ง่ายสุดละ ไม่ต้องไปไหนไกล
เอาแม่ฟันแตกไปเลย
<laughs>
ฟัน
ว่าไงพี่ว่าไงนิ่งทำไม
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยหายไปครึ่งหลอด
อุ้ย ไอ้เหี้ยเกือบโอ้โห
เออ
มึงหิวไอ้ไฟมึงหิว
กูปิวกูปิวไม่พักเลย บัฟมันมันมีการก่อมันการก่อจริงไหมเนี่ย อุ้ยทำไมพุ่งไกลจังเลยอะสมิง น่ากลัว ไปไหนอะอ๋อพุ่งลง คือตอนนี้เราเพิ่งเพิ่งพาน้องแมวแล้วครับ
โอ้ย
ไปไปง่ายกว่า
อ้าวล้มเลย
สวย ฟันไปฟันไป กูฟันอะไรของกูเนี่ย อืม ผ้าคลุมหิมะหมดนะ
วาย
โอ้ ฮิวทีฮิวทีฮิวที thank you มาเปลี่ยนผ้าคลุมดีกว่า
เออเอาไปตรงนะ
ผ้าคลุมเหล็กหน่อยดิ
ถ้าคุมเด็กนี่แบบพาร์ทพาร์ทปะ
พันเลย โอ้แล้วจะมูฟไปไหนล่ะพี่ชาย เอ้า โอ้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  อ้าวอะไรหลุด อ๋อ
เกี่ยวหลุด
เดี๋ยวหลุด
โอ้ย
โอ้แทงว่าว เฮ้ย อ๋อยิงแฟดฟรี มาเห็นเลือดใช่ไหม
หึ
เห็นเลือดกูใช่ไหม เห็นนะโอเค
เห็นเห็น
thank you ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวทีเดียวนะฮิวแบบค่อยๆฮิวเพราะว่าคุณต้องใช้ยาแล้ว
เออ
อุ๊ย โอ้โห
อันนี้วาร์ปเองไป
ผ้าคลุมหมดแล้วนี่หว่า เพราะว่าแล้วทำไมกูโดนไม่พักเลย
ตายแล้วล่ะ
หม่งได้นะไม่มีหินวะ เอาแฟดหม่งได้ปะ
ไม่มีเหมือนกัน เออปูนเปิดจุดวิ่งเน็ตนะหินจะได้ดอก
ได้ได้ มาเปิดละมาจะผู้จัดการเอง ขอดูท่ามันก่อนตอนนี้ กูไม่มั่นใจแล้วน่าจะเออน่าจะมาหากู มองเข้าไป เฮ้ยเหนื่อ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 ย
โอ้
ว่าเหนื่อยตอนนี้วะ
โอ้ยเหนื่อย
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป
อ้าว
โอ้ยเอฟเฟกต์ระบงระเบิดนี่มัน
ฉันจะไปเรื่อยๆ ไป
อ้าว ให้มันอีกก่อนให้มันอีกก่อน จะลูกคมดาบ
กูเชื่อว่าเดี๋ยวมึงก็ขึ้นมา
<laughs> อะไรนะขึ้นมาอีกทีอ่ะ
เอาไม่ไม่ไม่ขึ้นว่ะ
เจียวรองเท้านะ อาจจะขึ้นก็ได้มั้ง
ไม่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
ข้างล่างเลย
ได้ได้ได้
มา
นี่มีลูกไอ้มะพร้าวนิดๆ
พอ อุ้ย งามไฟละ งามไฟละ พอคุม เย่
ตายเลยตายเลย
รีโหลด อือหือ กระโดน
โอ้โอ้โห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 ทุ่มทุ่มทุ่มอย่างเดียวเลย
โอ้ยเกือบเกือบ อ้าวเหนื่อย
เอ้าไปไหนล่ะ
เอาเบา
โอ้แล้ว แล้วตีนแล้วกูเดินตีนเปล่าไม่ไม่หนาวขาเหรอไม่เย็นขาเหรอ
<laughs>
ชุด layer armor เออโอ้โหสะใจเลย
ยังไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ยิงไปยิงไปยิงไปยิงเข้าไป มองได้ยังมองก่อนเอ้า
คงยังไม่ได้
แม่งหันมันหันผิดทางอะดิ เป๋เนี่ย ใช่ไหมนะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
อ๋ออ๋ออ๋อลอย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 น้ำพุน้ำพุ สวยครับ
ชุดนี้เหมาะกับ
หางหลุดหางหลุดหางหลุด
ลองซอส
ใช่ป่ะ
ไอ้
เออถูกละ
สิ่งเนี้ยเหมาะกับลองซอส
พลังแห่งลองซ้อน
เออ
มันเป๋ยังอ่ะ
ไปแล้ว
เป๋แล้วใช่ไหมโอเค
อ๋อไม่ทัน
เฮ้ยเจม
แม่แล้วกูก็ต้องเดินไปขอบคุณ
อยากจะจับไหมล่ะ หรือยังไง ไม่เอาของจับมา
จับได้ เอามาอยู่
เอามาใช่ไหม แล้วเราไปสู้ในอารีนาอีกรอบไหม
อืม
หรือยังไงหรือจะฆ่าเลย
ฆ่าเลยก็ได้
อ่ะโอเคฆ่าเลย โอ้โห
ในเมื่อมีโอกาสฆ่าก็ฆ่าได้
จับไป ฆ่าดีกว่านะไม่ต้องสู้ในอารีนาหรอก เพราะมันได้เรื่อยๆตัวเนี้ย โอเค มา เดี๋ยวขอขอทำการมง
ผมได้แล้ว
มงได้เนี่ยเหลืองอยู่อ้าวล้มพอดีไม่ต้องมงแล้วมั้ง โอ้โห
อ้าว
กูล่วงตาย เออ เรียบร้อยครับจบแล้วตัวนี้
เละ
สมิงขาว
สภาพไม่เหลือ
เฮ้ยได้เจมมันมาอีกแล้ว ฮะ เอ้า แล่เรือได้หางเฉยเลย เอ้าได้หาง
ทีนี้ก็เป้าหมายเราก็
ได้หางเบิ้ล
เป็นไอ้นี่ดีมาละคุณ ค่าของพีจีว่า
เออ
มันสองเทคอยู่แล้ว สองสามเทค ถึงจะถึงจะฆ่ามันตายได้อะ
ยาฮู หินอะไรเนี่ย เออรังแกน้องแมวเลย และนี่คือนี่แหละคือสุดยอด พลังแห่งดาบยาว แล้ว กับชุด
และปืน
ชุดเด็ดเออ Quest complete Quest complete
มือหยิกเลย <laughs>
โอ้แล้วดูเนี่ยมา อุ้ย แล้วฉันได้อะไรน่ะ
เอ้นั่น ได้นี่มา
ฉันได้สร้อยมา
อ่ะสร้อยอัญมณีไม่ใช่เหรอ
เออ เออวะไม่รู้
ก็มาก็มาเตอร์แรงเก้าก็สิบเก้าเหมือนเดิม
Hey there, partner.
<laughs>